อ่ะโอเค ค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ ค่อยๆลืมตา เดี๋ยวทีนี้ครูลุงจะถามนะ เพราะว่าครูลุงจะมีรูปภาพให้ดู แล้วให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ว่ารูปภาพเนี้ยมันเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไร ถ้าใครตอบตั้งใจตอบจริงๆนะคะ แล้วก็เสียงดังฟังชัดนะคะครูลุงก็จะมีคะแนน ถ้าได้คะแนนเยอะๆก็จะมีรางวัลให้มาดูเลยค่ะ ภาพแรกคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เขากำลังทำบุญใส่บาตรกันอยู่ใช่ไหมคะ ภาพที่สองนะลูก เวียนเทียน ส่วนภาพที่สามนะคะ เขากำลังฟังเทศน์และก็ฟังธรรม และเรียนรู้หรือไม่ว่า เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เรื่องอะไรเอ่ย ใครรู้ เก่งมากเลย ฝั่งนี้ตอบเสียงดังมากเลย วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แต่ยังไม่บอกนะว่า วันอะไรบ้างที่เราจะเรียนนะคะ แต่ครูมีคำถาม จะถามนักเรียนถามว่าเวลามีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ นักเรียนทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาลูก เวียนเทียนนะถูกต้องนะคะอะไรอีก ไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็อะไรอีก ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่นเอง ทีนี้หลังจากที่นักเรียนรู้แล้วว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะครูลุงก็จะเฉลยว่าวันนี้นะคะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ วัน อะไรคะ วันอะไรลูก พระพุทธศาสนาก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องวันอะไร วันวิสาขบูชาและวัน มาฆบูชาแต่ก่อนที่เราจะเรียนครูลุงมีเพลงมาฝากเพลงนี้โอ้โหดีต่อใจมากเลยเพราะว่า ครูลุงเคยเรียนกับครูคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยเขาร้องเพลงเนี้ยครูลุงจำได้มาถึงทุกวันเนี้ยมันมีความไพเราะแล้วก็ทำให้เราแบบสนุกสนานแล้วเราก็จะจำเหตุการณ์วันสำคัญต่างๆได้เดี๋ยวครูลุงพาร้องนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมาลูก ใบงานเกี่ยวกับเพลงนะคะเพลงแรกก็คือเพลงอะไรลูก วิสาขบูชา ให้ดูด้วยกันนะคะใครไม่มีให้ไปดูที่จอ พร้อมกันร้องพร้อมกันได้ไหม ได้ค่ะพร้อมกัน1 2 3วิสาขบูชาปรบมือปรบมือ มาน้อมใจถึงพุทธดังๆวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เดือน6ขึ้น15 ค่ำทุกคนจำได้ว่าวันนั้นดอกไม้ธูปเทียนมาเวียนกัน มานมัสการร่วมบุญกันเอ่ย มาฆะมาฆบูชา รู้กันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จตุรงคสันนิบาตสันนิบาตนาอัศจรรย์พระอรหันต์มาชุมนุมกัน 1,250 องค์เก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเอง อ่ะครูลุงดูแล้วว่าฝั่งไหนมีคะแนนให้อยู่ในใจ แต่ยังไม่บอกจะมีรางวัลให้ฝั่งไหนร้องเสียงดังฝั่งไหนโอเค อ่ะทีนี้หลังจากที่ร้องเพลงไปแล้วครูลุงมีคำถามที่จะถาม ตั้งใจถามนะ วันวิสาเรามาสรุปด้วยกันนะคะ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น เดือน6เก่งมากตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6แล้วก็เป็นวันสำคัญคือเป็นวัน อะไรวันอะไร ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกเป็นวันสำคัญคือเป็นวันคล้ายวัน ประสูติแล้วก็อะไรอีก ตรัสรู้ แล้วก็อะไรอีก เก่งมากปรินิพพานนะคะส่วนวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญก็คือ เป็นอะไรลูกเป็นวันขึ้น15ค่ำตรงกับวันเพ็ญเดือน ใครตอบถูกนะเมื่อกี้ ตรงกับวันเพ็ญเดือน มีเหตุการณ์4ประการคือเป็นวันเพ็ญเดือน3แล้วก็มีพระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายทั้งหมด 1,250 องค์พระสงฆ์ทั้งหมดนะคะ พระสงฆ์ทั้งหมด 1,250 รูปล้วนแต่เป็นพระอะไร เป็นพระอรหันต์และ เป็นพระที่ใครเป็นคนบวชให้ พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งนั้นเลยนะคะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่บวชให้ทั้งนั้นเลย 1,250 องค์เพราะฉะนั้นตั้งใจฟัง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไหนใครเป็นชาวพุทธบ้างยกมือ เอามือลงเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณลุงถามไหมใครไม่ใช่ชาวพุทธใครนับถือศาสนาอื่นมีไหมหนูนับถืออะไรลูก หนูนับถืออะไร ถืออะไรลูก ศาสนาอะไรคริสต์อิสลามศาสนาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องศาสนาเพื่อนบ้านก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะนั้นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนที่ต้องเรียนรู้ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเพื่อที่จะทำอะไรลูกทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ไหม เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำอะไรนะ สมมติว่าเรามีลูก เราจะทำ เรียนรู้เพื่อที่จะทำยังไง เพื่ออะไรลูกเพื่ออะไร เขาเรียกว่าอะไร เพื่อที่จะสืบอะไรเมื่อกี้ใครตอบเมื่อกี้เพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาให้กับลูกหลานของเรานั่นเองนะคะทีนี้สรุปวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันนี้ที่เราเรียนคือวันอะไรคะ วันอะไรลูกวัน วิสาขบูชาและวัน มาฆบูชานะคะเมื่อ ถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาสิ่งที่เราต้องทำคือไปทำอะไรบ้างเอ่ย ทำบุญ ทำบุญทำทานทำบุญตักบาตร เวียนเทียนฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะเพื่อที่จะซึมซับ แล้วก็นำไปปฏิบัติมันดีต่ออะไรมันมีผลดีต่อเรายังไงลองบอกสิ มีผลดียังไงลูกพอเราเรียนแล้วทำให้เกิดผลดียังไงเมื่อเราไปทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม เวียนเทียนเสร็จแล้วมันเกิดผลดีกับเราในด้านไหน ด้านไหน ทำให้เกิดผลดีกับเราด้านไหนทำให้เรารู้สึกเป็นยังไง รู้สึกดีรู้สึกเป็นยังไงอีก รู้สึกสบายใจนะคะมีความสุขใช่ไหมคะโอเคเอาปรบมือให้ตัวเองเก่งมากเดี๋ยวคุณลุงอาจจะแจกแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนนะคะเพิ่มเติมความเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง
ครูมันปิดตั้งนานแล้ว
ฮะ อย่าบอกนะมันไม่ได้ถ่ายหรือเปล่าอาม
ผมถ่ายแล้วครู
แล้วมันจะปิดตั้งนานได้ไง จริงเหรออาม
ผมกดถ่ายไปแล้ว